ถ้าใครเป็นแฟนคลับของเจ้ฟองเบียร์เนี่ยเจ้ฟองเบียร์ผู้รือลั่นในชั่วโมงนี้ในขณะนี้ในปีพศนี้คุณโยมจ๋า วันนี้คุณโยม
ค่ะมาค่ะลูก หนูไม่หยิบเองนะคะลูก หนู หนูหยิบเองนะคะลูก
เดี๋ยววันนั้นหนูไป ฉีกๆจะโรยอะค่ะ เมื่อกี้สั่งกัน
ค่ะหนู
เชิญมาจ้าเชิญมาจ้า ตอนไหนจ้าส่งไม้สดไม่มีนะ ไม้สดที่ละสี่สิบ ไม้สด
เดี๋ยวมาได้ลงมาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเยอะตรงนี้ ไม่สนใจเลย นี่ไงนี่ไง
วันนี้เจ๊ฟองเบียร์มาครับมานำอะไรมาแก้บนบ้างคะ
ก็มีน้ำแดงค่ะ ห้าพัน ขวด ประทัด หนึ่งแสนนัด แล้วก็มีชุดนางรำการแสดงนะคะวันนี้ ค่ะ
เจ๊ บนขออะไรพ่อไว้คะ
ก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้ สำเร็จอย่างที่ขอไว้ที่ได้กล่าวไว้ก็เลยมา แก้ให้ท่านค่ะทำให้ท่านค่ะ
ขออะไรไว้ครับที่แบบที่ว่าสำเร็จนะครับแล้วได้ตาม
ขอให้มีโชคลาภค่ะ ค่ะทุก
ได้โชคลาภเยอะไหมครับ
ก็ <laughs> ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะไม่เท่าไหร่ก็ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ประมาณ
สามตัวหน้าห้าใบแค่นั้นค่ะ แต่คือเราเรากล่าวเราบอกกับท่านไว้แล้วเราก็ต้องมามากน้อยก็ก็มาให้ค่ะค่ะ
แต่เห็นวันนี้ขนประทัดมาแสนนัดเห็นเอาน้ำแดงมาอลังการเลยคือ
ค่ะ
ยังไงครับคือหมายถึงเอามาแก้บนแบบที่ได้โชคมากกว่า
ค่ะค่ะคือมากน้อยก็มามาแก้ค่ะเราไม่ได้หวังแล้วว่าอ่าที่ผ่านมาเราได้เราอาจจะได้ภายในภายภาคหน้าก็ได้ค่ะ ค่ะ โอเค
วันนี้มีตัวเลขในใจไหมครับ
ตัวเลขเหรอ ให้เลขเก้าก็แล้วกันชอบเลขเก้าค่ะ
ชอบเลขเก้า
ค่ะ
มีเลขอื่นไหมครับเผื่อแฟนๆที่เขาดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะเลขเดียวค่ะเลขเดียวเลขเก้าเลยค่ะ
งวดที่แล้วมาได้เห็นได้ข่าวว่ามาจุดประทัดได้เลข ได้เลขหางประทัดด้วยไหมครับ ที่ไปเสี่ยงโชคได้โชคอะครับ
ค่ะค่ะเป็นเก้าแปด
ครับ
ค่ะ ค่ะ